น้ำตาลเล่าทริปฉลองรัก 11 ปี ไม่เป็นไปอย่างที่คิด ฝากถึงไผ่ช่วยเลือกวันขอแต่งด้วย เพิ่งจะควงกันไปฉลองครบรอบ 11 ปี และเซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มไผ่พาทิตมาหมาดๆแต่งานนี้หวานใจอย่างนางเอกสาวน้ำตาลพิจักขณากลับออกปากว่าเป็นทริปที่หมดพลังงานไปเยอะ เพราะวางใจให้หนุ่มไผ่เป็นคนวางแผนทริปทั้งหมด ซึ่งฝ่ายชายได้พาไปบาหลี แต่กลับเป็นสถานที่ลุยๆ แนว adventure 1 วันพาไป 5 น้ำตก ให้ชาวบ้านทำอาหารให้ทาน ซึ่งไม่ใช่ภาพที่สาวน้ำตาลวาดฝันไว้ตั้งแต่ตอนแรก ก่อนที่วันสุดท้ายของทริปนี้ หนุ่มไผ่จะพาสาวน้ำตาลไปพักที่วิลล่า ซึ่งก็ทำเอาสาวน้ำตาลได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในทริปนี้บ้าง น้ำตาลเผยว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะกัน เรื่องไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน เพราะใช้ความเข้าใจ เวลาที่สาวน้ำตาลอยู่กับแก๊งเพื่อนๆ หนุ่มไผ่ก็จะไม่มีบ่น สาวน้ำตาลก็เลยต้องชดใช้ตามสิ่งที่ฝ่ายชายขอบ้าง อยากทำบ้าง 11 ปีที่คบกัน จริงๆก็รู้สึกว่าต้องคุยเกี่ยวกับอนาคตบ้างแล้ว เคยบอกกับหนุ่มไผ่ว่า ถ้าขอแต่งงานต้องขอแต่งในวันที่สาวน้ำตาลสวยด้วย ถ้าไม่สวยจะมาขอแต่งงานใหม่อีกรอบ ทริปบาหลีที่เพิ่งไปมาเลยไม่ได้เตรียมใจสำหรับการขอแต่งงาน ส่วนหนึ่งสาเหตุที่คุยกันเรื่องอนาคตก็เพื่อสองครอบครัวด้วยกัน เพราะท่านก็อายุมากแล้ว